DUEX Studio แบรนด์เสื้อผ้ายอดฮิตขวัญใจ Gen Z ที่ล่าสุดเพิ่งทำสถิติโซเอาทั้งคอลเลกชันในเวลาแค่ 2 นาที เขามีวิธีทำการตลาดยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. เจาะ niche target ได้ชัด DUEX วางกลุ่มเป้าหมายเป็นสาวแซ่บ sassy and gorgeous และปั้นสินค้าให้เป็น party wear ในราคาน่ารัก จึงทำให้เป็นแบรนด์แรก ๆ ที่วัยรุ่น Gen Z นึกถึง เวลาที่อยากแต่งตัวแซ่บๆ ไปปาร์ตี้ตอนกลางคืน 2. ใช้ personal branding ทำให้แบรนด์ดูเข้าถึงง่าย และเป็นเพื่อนที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า คุณบะหมี่ CEO ของแบรนด์ คุณมานีและทีมงาน DUEX มักจะใส่เสื้อผ้าถ่ายแบบเอง ให้ลูกค้าดูเป็นไอเดีย เห็นภาพจริง และ cheer up ลูกค้าอยู่เสมอ 3. กลยุทธ์ free marketing ใครเจอ CEO ที่ไหนให้เข้ามาขอถ่ายรูป ทางแบรนด์จะแจกเสื้อให้ฟรี เป็นการตลาดที่ได้ผลดีและ happy ทุกฝ่ายมาก เพราะลูกค้าเองก็อยากได้เสื้อจากแบรนด์ที่ตัวเองชอบ แถมแบรนด์ก็ยังได้ loyalty customer และภาพลักษณ์ความเป็นแบรนด์ที่เข้าถึงง่าย เป็นเพื่อนสนิทกับลูกค้า 4. ทำสินค้าที่ช่วยแก้pain point ของลูกค้าได้จริง สาวๆ DUEX ต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า เสื้อของ DUEX ใส่แล้วหุ่นสับทุกตัว นั่นเพราะทางแบรนด์คิดมาอย่างดี ไม่ว่าสาวๆ จะมีหุ่นแบบไหน ใส่แล้วก็ออกมาปังทุกคน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเคล็ดลับความสำเร็จจากแบรนด์ DUEX ยังมีเบื้องหลังอีกมากมายที่ CEO ไม่เคยแชร์ที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ แต่จะมาแชร์ในคอร์ส Fashion Marketing วันที่ 13 กันยายนนี้เท่านั้น คุณบะหมี่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงในการปั้นแบรนด์ DUEX ใครที่ไม่อยากพลาดดูรายละเอียดคอร์สเรียนได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ